ถ้าเพื่อนๆงบน้อยแล้วอยากรักษาผมร่วงในเกาหลีแบบเห็นผลให้ฟังคลิปนี้เลย ต้องบอกก่อนค่ะว่าที่เกาหลีเนี่ยถ้าเราอยากซื้อยาปลูกผมไมน็อกซิดิลหรือยาลดผมร่วงอย่างฟินาสเตอไรด์หรือดูทาสเตอไรด์ต้องให้คุณหมอเป็นคนจ่ายให้ค่ะ ซึ่งต่างจากเมืองไทยที่เราสามารถหาซื้อได้ตามออนไลน์ เพราะฉะนั้นใครที่อยากรักษาผมร่วง ผมบางหัวล้านในเกาหลี โดยใช้ตัวยาที่ว่าเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินไปหาหมอค่ะ ซึ่งราคาไม่ถูกเลย แถมเป็นการรักษาระยะยาว เพราะว่าถ้าเราหยุดเมื่อไหร่ ผมก็จะกลับมาร่วงอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเตรียมเงินให้ดีค่ะ ถ้าคิดจะไปหาคุณหมอในเกาหลี เพื่อรักษาผมร่วง ผมบางหัวล้าน แต่ถึงไปหาคุณหมอแล้วก็ใช่ว่าจะเห็นผลนะคะ เพราะอย่างคุณพ่อสามีเนี่ยไปรักษามาก่อนก็ไม่เห็นผลค่ะ หรือบางคนที่คิดจะซื้อแชมพูหรือสเปรย์ลดผมร่วงที่ขายในเกาหลี ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเท่าที่ไอรีนทราบ ยังไม่มีบริษัทไหนกล้าโชว์ผลออกมายืนยัน ว่าใช้แล้วคนที่เห็นผลจริงเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ และต้องใช้เวลานานแค่ไหน และนี่ก็คือที่ไอรีนเคยซื้อมาลองใช้ค่ะ ลองมาเยอะเจ็บมาเยอะ แต่ยังไงสำหรับไอรีนนะคือไม่เห็นผลเท่าไหร่เลยค่ะ และแบบนี้เราควรจะรักษาผมร่วงแบบไหนดี ที่ไม่ต้องไปหาหมอ แต่เห็นผลว่าผมร่วงน้อยลงภายในเวลา 2 สัปดาห์คำตอบก็คือให้ใช้สเปรย์และลูกกลิ้งลดผมร่วงของมชตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งไอรีนเองเนี่ยค่ะเป็นคนใช้มาก่อนเป็นหนูทดลองให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว สังเกตจากรูปได้ค่ะว่าผมร่วงน้อยลงจริง ๆ ไม่ได้มีการตกแต่งรูปใด ๆ ทั้งสิ้น ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้แล้วจะเห็นผลภายในเวลา 2 สัปดาห์ เร็วกว่ายาปลูกผมและยาลดผมร่วงที่คนทั่วโลกก็ใช้กันเยอะ ที่กว่าจะเห็นผลก็ใช้เวลาไปเลยค่ะ 3-6 เดือน แถมผลข้างเคียงเพียบ เช่น ช่วงแรกๆเนี่ยผมจะร่วงมากกว่าเดิม โอ้โหแค่นี้ผมก็บางจะแย่แล้ว แต่เราก็ยังเลิกใช้ไม่ได้ เพราะว่าเขาแนะนำให้ใช้ต่อเนื่อง 3-6 เดือน หรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เพราะฉะนั้นไอรีนไม่แนะนำให้ใช้ยาเคมีให้เสียสุขภาพค่ะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆเลิกใช้ยาเหล่านี้ ผมก็จะกลับมาร่วงแล้วก็ผมบางเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ไม่อยากไตพังไปซะก่อน แนะนำให้ใช้สเปรย์และลูกกลิ้งลดผมร่วงของมชตัวนี้เลยค่ะ เนื่องจากเป็นสารสกัดที่ทำมาจากอาหารที่เราทานค่ะ เช่น ข้าวหอมแดง รับรองว่าไม่มีผลข้างเคียง คนที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคมะเร็ง หรือคุณแม่หลังคลอดก็ใช้ได้ มีอย.ค่ะมั่นใจได้เลย ถ้าสนใจทักหาไอรีนได้เลยค่ะ